ความคืบหน้าในการยุติสงครามอิสราเอล-ฮามาสนะคะ ตอนนี้เริ่มต้นในการปล่อยตัวประกันแล้วผู้คนจากทั้ง2พื้นที่2ประเทศก็ ดีใจค่ะ น้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม น้ำตาแห่งความดีใจที่สงครามมันหยุดสักทีก็ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ มีการรายงานว่าตอนนี้ทาง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศการสิ้นสุดสงครามในกาซาแล้ว แล้วก็รวมถึงทางกลุ่มฮามาสได้มีการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลกลุ่มสุดท้ายที่ยังคงมีชีวิตอยู่จากฉนวนกาซาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาภายใต้ข้อตกลงหยุดยิง และอิสราเอลก็ได้ส่งตัวประกันชาวปาเลสไตน์กลับบ้านเต็มคันรถเลยนะคะ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ประกาศยุติสงครามที่ยืดเยื้อมานาน 2 ปีและก็จะเดินหน้าพลิกโฉมตะวันออกกลางในวงกว้างด้วย กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าได้รับตัวประกันทั้ง 20 คนที่ได้รับการยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับตัวกลับมาเรียบร้อย หลังจากส่งตัวจากกาซาไปยังกาชาด ผู้คนในกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงอิสราเอลก็ส่งเสียงเชียร์กึกก้องค่ะ กอดกันแล้วก็ร้องไห้กันอย่างปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจ ส่วนในกาซาผู้คนหลายพันคนก็ร้องไห้ด้วยความดีใจเช่นเดียวกันนะคะไปรวมตัวกันที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดรับนักโทษและผู้ถูกคุมขังชาวปาเลสไตน์เกือบ 2,000 คนจากอิสราเอลกลับบ้าน โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวต่อรัฐสภาอิสราเอลว่า ท้องฟ้าสงบ เสียงปืนสงัด เสียงไซเรนเงียบ และพระอาทิตย์ขึ้นบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ในที่สุดก็สงบสุข ฝันร้ายอันยาวนานของชาวอิสราเอลและปาเลสไตน์สิ้นสุดลงแล้ว โดยประเทศตัวกลางที่ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ย ข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกนี้ก็มีสหรัฐอเมริกา อียิปต์ กาตาร์ แล้วก็ตุรกีค่ะ หลังจากการส่งคืนตัวประกันนะคะ หลายชั่วโมงถัดมา ทรัมป์ก็ได้จัดประชุมสุดยอดผู้นำมุสลิม และยุโรปในอียิปต์เพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของฉนวนกาซาและความเป็นไปได้ของสันติภาพในภูมิภาค ทรัมป์ได้ลงนามในเอกสารร่วมกับผู้นำอียิปต์ กาตาร์ และก็ตุรกี แสดงความยินดีกับข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและให้คำมั่นว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อนำข้อตกลงนี้ไปปฏิบัติแล้วก็ดำเนินการต่อ โดยเขาได้กล่าวในการประชุมสุดยอดนะคะว่าตอนนี้การฟื้นฟูกำลังเริ่มต้นขึ้น และก็ได้มีการอธิบายถึงข้อตกลงฉนวนกาซาที่เขาช่วยเป็นตัวกลางในการเจรจาและบอกว่าข้อตกลงนี้อาจจะเป็นข้อตกลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขณะที่ประธานาธิบดีของอียิปต์ก็กล่าวว่าการหารือนั้นก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของการปกครองความมั่นคงแล้วก็การฟื้นฟูฉนวนกาซาด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็การพัฒนาในพื้นที่หลังจากนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นที่ยังคงต้องหาทางออกร่วมกันต่อไปนะคะ เพราะตอนนี้ อิสราเอลฮามาสผู้นำซาอุดิอาระเบียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมนี้ในอียิปต์แล้วก็ฮามาสกับอิสราเอลยังคงไม่สามารถที่จะตกลงกันในดีลขั้นต่อไปได้ว่าจะหาทางออกกับเรื่องนี้อย่างไรเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของการปกครองเรื่องความมั่นคงจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะได้มีการปล่อยตัวประกันเรียบร้อยสงครามสงบลงเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาแต่ก็อย่างไรก็ตาม ก็คงยังไม่พอสำหรับ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีนี้ซึ่งประกาศผลไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งทรัมป์ก็ชวดตำแหน่งนี้ไปนะคะก็เป็นไปตามที่หลายๆคนได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่า วันนี้ปีนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของเขาแล้วก็รวมถึงนโยบายหลายอย่างที่เขาพยายามจะทำตามนโยบาย America First เนี่ยมันก็อาจจะยังขัดกับเรื่องของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอยู่